อุ้ย ป๊าด พี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ อู้ โตงามแท้บ่าวนัด
ใสงามๆ ครับ
โตปลาจ้ะพี่น้อง
ปลาซิวเขาเนาะ
จ้ะ มีตัวงามๆ จ้ะพี่น้อง ปลา
นี่ครับ เป็นปลาอันนี้เนาะ
จ้ะ
ปลาเกล็ดแข็ง ปลากระมนครับ หางแดงๆ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า เช้านี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเอฟซี ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้านี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดสาวก้อยคือเก่าครับ หยุดไปหลายมื้อเนาะสาวก้อย
จ้า
3-4 มื้อบ่ได้ลงคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาลงห้วยลงฮ่องใส่ตุ้มปลาครับ หลังจากบ่ได้ใส่มาเหิงเติบเนาะสาวก้อย ตั้งแต่
ก่อน
หลังปีใหม่มานี่ก็บ่ได้ใส่เนาะ
จ้า
ไปใส่ ไปหาลงคลิปล่าสุดก็ไปสอนเนาะ
จ้า
สอนแมงตับเต่าครับ มื้อนี้ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิโชคสิหมานครับ ไปครับ
ไปจ้าพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้ก็เช้าวันที่ 12 มกราคม ปี พ.ศ. 2568 จ้า ไปจ้า ไปลุ้นไปชมเบิ่งนำกันจ้า มื้อนี้ใส่เป็นเหยื่อผูโครงไก่จ้ะพี่น้อง ก็สิใส่หำนำเนาะ สิใส่ปลาถิ่มไว้แล้วจ้ะพี่น้อง ก็จั่งค่อยมาลุ้นเบิ่งกันยามยามพู้นล่ะจ้ะ
เหยื่อที่ใส่ครับเป็นโครงไก่คือเก่าเนาะ
จ้ะ
หลักๆเพิ่นครับโครงไก่ต้องมีครับ
ผูกโยงไว้เนาะ
มันนี้ก็สิเอาห้ำเนาะมาเสริมนำครับมัน มีห้ำมาใส่นำครับ ห้ำก็ เอาใส่น้ำปั่นเป็นก้อนใส่เลยเนาะ
จ้ะ
ลองเบิ่งครับ ห้วยห้องอันนี้ก็มาใส่ละรอบหนึ่งเนาะ
จ้ะ นี่มารอบที่สองจ้ะพี่น้อง
นี่มารอบสองครับ เป็นว่า
ประมาณนี้เนาะ ตอนใส่ก็บ่ได้ถ่ายเบิดทุกหลังจ้ะพี่น้อง จั่งค่อยลุ้นกันตอนยามพู้นล่ะจ้ะ เวลามายามแล้วจ้ะพี่น้อง ถิ่มไว้ชั่วโมงหนึ่งจ้ะมื้อนี้
เข้าอยู่ครับ
เข้าอยู่เนาะ
หลังนี่
บ่หลาย
หลังแรกบ่เข้าเนาะ
จ้ะ
บ่าวนัดไปยกเบิ่งบ่เห็นโตครับเลยบ่ได้ถ่าย
โอ้โอ้โอ้ย
มื่นๆครับ
เนาะ เป็นปลาซิวขาวจ้ะพี่น้อง
ปลาซิวเขาครับวางนี่เนาะ
จ้ะ
มาใส่รอบนั่นกับปลาซิวเขาครับ นะ ปลาซิวเขาครับ แถวนี้ฮอยพี่น้องเพิ่นมาใส่ยามกลางคืนเนาะ ฮอยอัน เพิ่นใส่ไปยังใหม่ๆอยู่ครับ คือสิเก็บไปมื้อเช้านี้เนาะ
จ้ะ
บ่าวนัดมาใส่ต่อไปอีกครับ
ได้มาแล้วเนาะ ก็เลยใส่เลยจ้ะพี่น้อง
ได้มาแล้วก็ใส่เลยครับ สิย้ายหม้องก็สิสวยไปหน้าเนาะ บ่ได้พอหมกพอแกงบ่มื้อนี้
ลุ้นกันต่ออีกจ้ะพี่น้อง
หลังที่สามครับหลัง ห่ำนี่มันแตกที่สอง
เข้าอยู่เนาะ
นี่อยู่ครับ จำๆกันก็หลังวังหันครับ หลังที่สามครับหลัง หลายโตก็หลังสองวังหันอยู่เนาะ
จ้ะ
เป็นปลานี่ครับ ปลาเกล็ดแข็ง
เนาะ
แบบจมเลยครับ ว่างเพิ่นเลิกครับ
มีอยู่จ้ะพี่น้อง
หลังละเล็กละน้อยครับ
ตื่มๆกันไปเนาะ จ้าหลังนี่
เป็นปลาซิวขาว ปลากระมอนครับ เนี่ย หลังละเล็กละน้อยอีหลีครับ
หลังนี้ก็บ่หลายโตปานใดเนาะ
หลังละเล็กละน้อยอีหลีครับ
โตปลาก็โตงามอยู่เนาะ
สวยงามอยู่เด้อเนาะ
จ้ะ
เขาบ่ปานใดครับ
มีอยู่จ้ะพี่น้อง หลังนี้หลายเติบตัวนี้เนาะ
หลายโตครับหลัง
จังเงียบๆแฮงหลังนี้
รอบนั้นมาใส่ก็เงียบๆแฮงนี่จ้ะ แต่ว่าหลังนี่ถืกอยู่เนาะ
จ้ะ
หลังนี้ว่าแต่สิบ่เข้าครับ
จังเงียบเนาะ
ตอนยกขึ้นเงียบๆครับ เพิ่นบ่เต้นครับ
เข้าหลายเติบจ้ะ แต่ปลาซิวขาวตัวนี้เนาะ หลังนี้นี่เนาะ
อู้อู้เจ้าของ
เห็นโตเพิ่นลอยอยู่ตัวละเนาะ
มีโตอยู่ครับหลังนี่
โอ้สวดๆอยู่จ้ะพี่น้องหลังนี่
เห็นโตเพิ่นแนวนี้คืออยู่ครับแนวนี้
โตงามเนาะ
ปลาซิวขาวครับ
โอ้ ใสงามมันจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย หลังนี้สิคืออยู่จ้ะพี่น้อง
คือครับหลัง
ตื่มกันขึ้นมาเรื่อยจ้ะ
หลังครับ แนมจนเห็นตุ่มครับ ฝั่งแถวนี้ฝั่งเลิกเนาะ น้ำคือสิบ่บกบ่แห้งครับ ใช่ล่ะ มีโต มีโตครับ
มีอยู่เนาะ
เห็นคอยกันเนาะ เขาบ่หลายปานใดครับ นี่ครับ
ทางนี้ก็บ่หลายตัวแฮงเนาะ
พี่น้องเพิ่นมาใส่ดูเนาะ แถวนี้ ลอยออกลอยเข้าก็มีก็คอยหลัง
โอ้ ส่วนๆ ที่จะพี่น้องหลังนี่เนาะ
โอ้ย
มีแต่ตัวงามๆ ปลาซิวขาวเนาะ ตัวงามจ้ะพี่น้อง หล่นออกปะ
คือจังเหียบ <laughs> บ่เห็นปองอันนี้ก็
ซ่อมจนว่าเนาะ ตุ่มก็ได้
ตุ่ม 2 ปีแล้วเนาะ
จ้ะ สั่งมาใหม่เพิ่มพี่จ้ะพี่น้อง หลังเก่าก็เย็บใส่เป็นหำเนาะ ไปใส่ถือกะปูกับแมงตับเต่านี่
ไปใส่แมงตับเต่าทีละเนาะ
พังไว้ได้เนาะตุ่ม
ขาดเบิดครับ นี่ครับอยู่นี่ ยามมาเครื่องหนึ่งแล้วครับ กำลังยามได้เครื่องหนึ่งครับ ตุ่ม 19 หลังครับมัน นี่ครับ
มีอยู่เนาะ
บ่ปานใดครับ
แต่ว่าปลาตัวงามจ้ะพี่น้อง
เหลืออีกอยู่เก้าหลังครับ อันนี้หลังที่ 10 ครับนี่ คือมาใส่จั่งซี้ก็สิเว้นไปอีกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ้นเนาะ
จ้ะ
จั่งค่อยสิมาใส่อีกเทื่อครับ คันใส่ดูเพิ่นก็ฮู้ครับ เพิ่นบ่เข้า ห้ำยังทันแตกอยู่สักคอยหลัง
เป็นจั่งใดเนาะ
รอบก่อนนี่สวดๆ อยู่เด้รอบก่อน
ไปเข้าแต่สุดก่อนเบิดบ่
รอบนี้เงียบเลยครับ รอบนี้
เงียบเนาะ มื้อนี้ก็อากาศเย็นแฮงจ้ะพี่น้อง นี่ก็บ่ายโมงแล้ว ยังเย็นๆ อยู่เนาะ
รอบก่อนคือจั่งเข้าหลายเติบครับ
รอบนี้ก็มีอยู่เนาะ มันสิบ่สวดแฮงส่ำรอบก่อนปานใดเนาะ รอบก่อนจนสวดๆ เลยจ้ะหลัง แต่ว่ามีตัวงามคือเก่า
เติมกันไปเรื่อยๆ ครับ
เป็นปลาซิวขาวเนาะ
หลังนี้ก็จั่งเห็นโตเลาะอยู่ครับ เลาะอยู่ข้างนอกกันสกอย เลาะอยู่ข้างนอกก็มีครับ เลาะข้างในก็มีครับ
ลุ้นกันเบิ่งจ้ะพี่น้อง อู้ อุ้ย ป๊าด พี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้ะ อู้ โตงามแท้บ่าวนัด
ใสงามๆ ครับ
โตปลาจ้ะพี่น้อง
ปลาซิวขาวเนาะ
จ้ะ อู้ โตงามแฮงเนาะ
หลังนี้คือกว่าหมู่เนาะ
คันจั่งซี้เนาะ ไข่อยู่จ้ะพี่น้อง อ่อนโตนอยู่จ้ะ มีตัวงามๆ จ้ะพี่น้องปลา
หลังนี้ไม่
หลังนี้แดดซ้ำเนาะ เห็นโตเพิ่นลอยอยู่
เห็นโตเพิ่นอยู่เด้อ มีจักโตครับ
มีซ้ำเห็น
มีซ้ำเห็นครับพี่น้อง มีแต่สิหลายโต
มันถืกแดดป่ะนะ เนี่ยแม่นปองเข้าปองออกจ้ะ
หำยังหันละลายเบิดอยู่ครับ หำ
เป็นจั่งใดหลัง
โอ้ย หลัง
หำยัง จั่งเห็นโตเพิ่นลอยอยู่
เห็นซ้ำมีครับ
ดงแดง
สี่โต เลยจะหลังเลยสามสี่เนาะ
จ้ะ
สี่กับหลังนี่ครับ น้ำยังแตกอยู่พี่น้อง มีอยู่ครับ
มีอยู่จ้ะ เขาจังสิก็ไข่อยู่เนาะก็หลายเติบอยู่เด้เนาะ
หลายเติบอยู่เด้
ตรงงามอยู่จ้ะพี่น้อง
เป็นปลาอันนี้เนาะ
จ้ะ
ปลาเกล็ดแข็งปลากระมดครับ หางแดงๆปลาก็คือจังบ่ค่อยเต้นเนาะ
ปลา
ถือกหลังได้ก็คือจังเงียบๆครับ
ปลาบ่ค่อยหาวจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ผู้เทื่อนี่ยอกนี่ตำตุ่มตึกตักตึกตักเนาะ
อากาศเพิ่นหนาวเนาะปลาก็หนาวบ่เป็นจั่งใด
บ่ปานใดครับหลัง
ตัวบ่ค่อยใหญ่เนาะ
ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด ดอกอันนี้ก็กำลังโลนครับ
หลังนี้ก็มีบ่หลายปานใดเนาะแต่ก็เขาแน่อยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> หนักอันนี้เด้นี่ <laughs> หนักดอกอันนี้
หลังท้ายๆคือบ่เข้าครับนี่ เข้าบ่หลายครับ 10 โตเนาะ
จ้ะ
หลังสุดท้ายครับเป็นจั่งใดหลังนี้ โอ้ยหลังสุดท้าย
ตัวหนึ่งบ่
สองโตครับ
เอาละจ้ะพี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะมาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดจ้ะมื้อนี้
ครับพ่อแม่พี่น้องก็มื้อนี้ก็มาใส่ตุ่มปลาเนาะ
จ้ะ
มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานครับมื้อนี้นี่ครับยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
จ้ะ
สิหมานบ่หลายปานใดครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องเป็นปลาซิวข้าวปลาเกล็ดแข็งเนาะ
จ้ะ
ปลาขาวนี่แหละครับ เกือบเครื่องกระติกเนาะสกอย
ใส่วังโลกลัวเนาะมื้อนี้
ประมาณโลครับปลาก็ใส่งามอยู่เนาะปลาซิวเขาครับ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ แต่ว่าก็เข้าบ่ค่อยดีปานใดเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็มาใส่เก็บตุ้มไปมื้อเช้านี่ครับ เพิ่นมานอนใส่ค้างคืนเนาะ ปลาเพิ่นฮู้เพิ่นก็บ่ค่อยเข้าปานใดครับ แต่ว่าก็ยังถือว่ายังหมานอยู่เนาะ ส่ำนี้
จ้ะ
พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่าวนัทก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัทก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ตอนนี้เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไปนำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่จ้าพี่น้อง หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าพุ้นละจ้า เดินทางกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า